โอเค good พี่น้อง อ่า ยายบล วาดภาพให้เขาละให้เขาระบาย ภาพคุณแม่ เสียเสียมามา <laughs> Enjoy เด็กหน่อยเปิดเพื่อนพี่น้องเพิ่นกะนี่ฝีมือของเพิ่น อ่าเฮ็ด พอมากะ จิบนให้ลอง you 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 show <laughs> เออเพิ่นใส่เพิ่นใส่กางเกง อ่าโชว์ ถือใจพี่น้องของฝาก แล้วเพิ่นก็เอาเอ่อกระดาษมาวาด มาวาด มาวาดแล้วก็ระบายสีให้ยายบลก็เป็นคนวาดอ่าวาดรูปแม่เพิ่นให้แล้วเพิ่นระบายสี <laughs> Same same mama <laughs> Enjoy พี่น้องมีความสุขเด็กน้อยเนาะอ่ามารอบที่แล้วเพิ่นบ่ให้บ่ให้เข้าใกล้วันใดได้อายนะคะ รอบนี้โอเคเอ้ยเป็นบ้าแล้วเด้เป็นบ้าแล้ว คือคือคือตาเพิ่นเด้นี่ same same
Är du lik brun?
เออ you you come here come here เออเออ ครับ อยู่เนียงกันมึงดูบ่นี่ โอ้ยปานผู้เดียวกันเลยพี่น้อง
<laughs> Samma, samma haka. <laughs>
พ่อใหญ่รู้นี่ตาหน่อย แต่ตอนเขาเป็นเด็กน้อยนี่คือ คักกว่านี้เด้
Du får inte, du får inte låna min haka.
นี่คือตาคือตาคักแล้วเพิ่นก็ตัดผมให้โดนโรงเรียนปิดเบิ่งโรงเรียนปิดก็ตัดผมสิ่งให้อย่างขนาดเลยเอ้ยปีที่แล้วบ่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 ให้เขาใกล้ได้ใส่ตุ้มหูใส่แบบอืมแต่ว่าเที่ยวนี้เริ่มจะเป็นบ้าวแล้วปะ ผิวนี่สุดยอด แต่ว่าตัวน้องบัดนี้ตัวน้องไข่พี่น้อง ไข่ออกตุ้ม ไข่ออกตุ้มอีสุกอีใสอ่ะเหมือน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 เด็กน้อยบ้านเฮานะ อ่า same baby Thailand อ่ะอืมก็เวลาช่วงจะปิดเทอมนี่มันจะเข้าหน้าร้อน เข้าหน้าร้อนกึ่งกับหน้าฝนนี่เนาะก็จะแบบเป็นไข่อีสุกอีใสอ่ะ
Du baby.
อืม จะไข่ออกตุ้มอีสุกอีใส จะเป็นแบบนี้กันหลายแถวบ้านเฮาก็ได้อยู่นี่ก็เป็นพี่น้องก็นึกว่ามันเป็นแต่บ้านเฮาบ่แม่นอยู่นี่ก็เป็นคือกัน อืม เนี่ยเพิ่นก็โอ้ happy มาเฮ็ดเพิ่นแล่นออกไปรับอยู่หน้าประตูเพิ่นเด้ แล่นไปรับอยู่หน้าประตูทั้งคู่เลย ปีที่แล้วน้อยๆนี่บ่บ่บ่ใครอยากให้บ่ใครอยากให้อ่า
Nio.
เข้าใกล้ปานใดอายอาย แต่รอบแรกเพิ่นก็โอเคติดแต่รอบนี้ติดพี่น้อง
Nio.
เดี๋ยวจะเอากลับไปเที่ยวเมืองไทยนำ you want you want you want uh go with uh grandmom go Thailand you want
Yeah.
yeah yeah ว่าซั่น อยากไปไทยนะอ่า go
Det här.
go Thailand holiday in the week.
Ja, dus, dus
Yeah, okay, wait, wait, wait. Go gem
fyra tusen kronor.
you go with uh, grandmom go Thailand. <laughs> Not tell mama, not tell mama. Go with grandmom go Thailand. <laughs> เพิ่น happy เพิ่นมีความสุขนี่ปกติดเลยบ่ไปไสว่าตั้งแต่ยายบนกับตามาเฝ้าได้เพิ่น พ่อใหญ่ เพิ่น
Fina byxor du fick.
อืมเพิ่นใส่ซื้อมาแบบมือพอดีเลยอ่ะพี่น้องแบบ กาได้ถูกเป๊ะเลยแม่ เสียแต่บ่ได้เสื้อมา เนี่ย
Tänk vilket jobb att göra en sån här mössa egentligen, vet du.
เอ อ เออ นะเอามาให้แม่เพิ่นหมวกเอามาให้แม่เพิ่นแล้วก็ได้ ได้กางเกงแล้วก็ได้กับได้ถุงนี่แหละได้ถุงผ้าเฮานี่ถุงผ้าสร้างไอ้พี่น้องนี่ เออ เอามาฝากเพิ่น happy แล้วเพิ่นน่ะเพิ่น เออ darling เออ
Står min bil i vägen eller?
เออ
Nej, nej, jag har två.
garden have Facebook
Yes, jag have.
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งอัน
Take, take your shoes on.
เออฮะ
You're not in Thailand now.
<laughs> ปีนี้บ่ทันได้มี
Ställer.
โอ้
Jag tror att hon löser öppna dörren själva. Ja, gör det.
Oj, pappa, den har blivit konstig.
อืม เพิ่นเปิดบ่ได้ เอ
Ja.
อเนาะ อ่า thank you เพิ่นเอารองเท้ามาให้ยายใส่ อันคนเพิ่นนั่งพากันนั่งเล่นนั่งหยังเขาตะอาบ แดดอาบหยังเขากินปิ้งย่างบาร์บีคิวบาร์บีคิวเขา โอ้คือลมแท้ springboard เพิ่นเล่นนั่นกันนั่น ออกกำลังกายเพิ่น โอ้ good นี่เด้พ่อใหญ่รู้นี่มาเฮ็ดซอยปีนั่นกับยายบุญพากันมา อืม จ้านี่เขาปลูกตอนนี้เขากินเนาะนี่เนาะ เอาบักแตงกำลังสิเป็นหน่วยกลูกกระ
Grr.
กลูกกระ มันกำลังเป็นหน่วยเห็นว่าพี่น้องเออ
I.
ปีปีก่อนนั่นมาอุ้ยหน่วยดกว่าสันเกี่ยกับตัด ยันหน้าตัดให้ไปเห็นกินบ้านว่าสันเดนี่ ปีนี้หัวก็สิเป็นหน่วยนี่อืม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 กำลังเป็นหน่วยหลาย tomato โอ้ tomato have flower tomato have flower อืม yeah flower tomato อืม you show you show you show grandmom take photo อืม เออก็เขาปลูกตัวเนี้ยเขากินนั่นแหละ เป็นบักพริกเด้อปีนั้นบักพริกมา อันนี้เป็นบักบวบเลยเนาะแม่มกะติเท้าไปทั่วที่เลยนี่ อืม you you like smell you like smell
Yeah.
อ๋อ smell tomato กินบักอัน บักเขือใหญ่ได้นี่อันพี่น้องบักเขือเลนใหญ่บักเขือเขี้ยนหมูหน่วยใหญ่แหม หน่วยแบบจังสิ
E.
อืม big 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 เอ่อ tomato อืมอืมกูดเพิ่นมักกินเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นมักกินเพิ่นว่าหลายๆ
Tomato.
อืม tomato tomato and gurka กำลังเป็นหน่วยบักแตง
Yeah.
กำลังเป็นหน่วยพี่น้องอืม flower flower tomato แกนไอ้ greenhouse น้อยๆเขาก็เจ้าก็ได้นี่เด้นี่เว้ยเห็นบ่นี่หน่วยมันแล้วนี่เออนี่ เป็นหน่วยกำลังเป็นหน่วยอันนี้กระถางน้อยๆอันน้อยๆนี่แม่นหยังนี่บักตำแย่เด้นี่นี่ หญ้านี่วัชพืชนี่บักตำแย่ฝรั่งนี่นี่ตอดคนนี่เจ็บเด้นี่ อืมเพิ่นมากินเพิ่นมาครับเอาซะทำมาซะ ออปะดอโอเค อันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
Strawberry is blueberry.
บลูเบอรี่ โอ้ยบลูเบอรี่ก็ได้เอามาปลูกเนาะ อยู่บ้าน ทั้งบ้านพ่อใหญ่เบิดบ่อยากบักลาดเบอร์รี่บ่โอ้ อัน อันนี้แม่นหยัง
Potato.
อันนี้แม่นหยังวะ อ๋ออันนี้สะระแหน่ ไมมินมิน มิน
Potato is
เอ้ยเย่เย่ อ้าว
is mean.
มินเย่เย่
Ah.
อืม อืมกินหอมหอมพี่น้องเออคือ มันคือว่าเกิดอยู่ข้างนอกจังซี่ล่ะ นี่เด้ เออฮะ นี่ สะระแหน่น่ะล่ะสะระแหน่ฝรั่ง
Here.
อืม อืมหอมหอม tomato and carrot.
Yeah.
Yeah, yeah, carrot carrot เพิ่นก็พากัน สไลเดอร์
Mm.
<laughs> สไลเดอร์ โอ้ยได้นายแบบน้อยมาเล่นมาย่างเป็นหมู่บาทนี่ ปีกายนี่บ่ ออกจากนั่นเด้ springboard jump springboard เนี่ยตัดหญ้าเพิ่น jump springboard อุ่นได้ล่ะพี่น้องมันนี่ โอเค อุ่นเพราะว่าเขาจะเฮ็ดเป็นกระจกเบิดเลยข้างบน ถ้าอาบแดด อืม มันก็อุ่นเนี่ยแหละเนาะเออฮะแฮะ ขอทาได้นี่ อุ่น ยามเมื่อคืนเขาเจ้า เขาก็ออกมานั่ง ปิ้งย่างกันตัวผลยามมีแดดมันบ่เตาปิ้งย่างเขาเจ้า ครอบครัวเนาะ มาคือเฮ็ดดีแท้นี่
Water picador.
ฮะ It's water.
Water picador. S.
อ๋อ อันไว้ถ้าเล่นน้ำโอ้ยมันเล่นบ่ได้ดอกหนาวปานนี่ แต่อ่างอาบน้ำมันอยู่ข้างหน้า
Mm.
อืม have pool swim pool อันนี้แม่นนี่หยังเขาแล้วนี่ What?
Is three.
หืม
The house.
อ๋อ เตาปิ้งย่าง
Green.
อืม คอรีคอรีเดี๋ยวแต่เฮ็ดกับข้าว เอ นี่ก็ต่อเติมออกมาเรื่อยมาเรื่อยเถอะพี่น้อง Go uh outside uh look uh pool swim pool.
Yeah.
Yeah, go.
Det finns sådana som har en miljon där ute. De tjänar ju pengar på miljöerna.
ในบ้านสองชั้นเลยพี่น้องบ้านสองชั้น
Nej, så vet det.
Fick du visat eh, henne
อืม
växthuset? Ja, det är bra.
Stänger du ut rummet eller?
Ja.
Glöm inte öppna handtaget.
Ja.
อ๋อ อับมาเด้อ ลืมปิดประตู
Jaha, det är tjuv, tjuvrarna. Ja, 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 ja.
<laughs>
Nej, bara.
Den där uppe varningsspärren.
โอ้ย ออกมาด้านนี้เป็นหนาวบานนี่พี่น้องเอ้ย
It's Sander.
เออ โค แดดกำลังสิออกพี่น้อง
Yeah, yeah, yeah.
เออ
Mm.
ก็เล่นกับน้องเพิ่นสิละยามเมื่อใดมีแดด ด้านหน้าบ้าน แดดในแห้งกับกลางห่มพาลูกเล่นน้ำสันตัว <laughs> ประตูก็เจ้าก็มีอัน no
Nej.
อ๋อ no happy หน้าบ้าน รถพ่อใหญ่พากันเอารถคันนี้มา มือดอกไม้อยู่หน้าบ้านก็เจ้าน้อยหนึ่งนี่โอ้ ติดภูเขาคือกันล่ะพี่น้อง ติดภูเขา บ้านย้อนหน้าก็ได้ ติดภูเขา บ้านก็สองสั้นคว้าขึ้นไปนอนข้างบน นอนข้างบน อันนี้เป็นโรงรถ รถสองคัน คันหนึ่งอยู่หันคันหนึ่งอยู่นี่บัดนี้ก็ บ่แม่นสองคันใช่ไหม หลายคันอยู่ข้างในนั่นทั้งรถลูกเพิ่นอีก บ้านมันเป็นแบบเป็นหมู่บ้านเป็นแบบหมู่บ้านคือยังคล้ายๆว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านจัดสรรเป็นหลังเป็นหลังในพี่น้องเป็นหลังเป็นหลังโอ้ยาวไปก่อนยาวไปทางก่อน Good มาเที่ยวนี้ให้ให้เล่นน้ำเว้ย
เย้
เอาไซโครอืมเฮ้ยได้ส่งตาสร้างลายอำอ้อยอำอ้อยดีนะแดดออกแล้ว เอ
Det är massa repor och grejer på huset.
อ have sun have sun
Det är en som hon var byggnadsingeniör.
Ja, precis. Vad ska jag?
นี่นาลิงมิน
Ah, just det.
บ่ชิคัด
Mm, mm. Ja, så.
หอม อืม การ์เด้นอืมได้นายแบบหน่อยผ้ายาง
Vi lekte med fotbollen, fick du gjort några mål eller?
Ja.
Ja, det är bra.
Nej. Ni hade,
Och ni fick sex.
nej.
ได้บัว มาฝากได้บัวมาฝากยันน่ะ
Ni hade inte fem. Ni hade två.
<laughs> หมวกใส่หนาหนาวเด้อพี่น้อง
Jo. För du sköt inte in två.
อ้าว
Jag sköt in två.
Nej.
Jag fick en pass från Arthurs pappa. Och så jag sköt in. Det var ett, eh, ett målet.
Ja, men det var för, du var för
เวลาเพิ่น คุยภาษาบ้านเพิ่น ก็ฟังบ่ค่อยรู้
Sedan så fick jag en pass ifrån, eh,
เรื่องหรอกพี่น้อง ฟังฟังบ่รู้เรื่อง
jag kommer inte ihåg om det var William eller den andra Frans pappa.
ดอก เวลาเราเว้ากับเขาเขาก็
Marcus.
โตโตน้อยบ่ค่อยบ่ค่อยสบายบ่สบายแล้วก็แบบงอแง แหละ
Har du gjort nu? Nej.
แม่เพิ่นพา ขึ้นไปนอนน่ะ
Håll inte på, ja, håll inte på att göra knuta.
งอแงเป็นไข้ไข้ออกตุ่มไข้อีสุกอีใสอัน
Vad synd, du kunde fått
บ่บ่ให้ยากนำแนวกินว่าสิพากันไป
träskivor och mer lagt,
เอ่อบ้าน
lagt under här så kan man lagt två på varandra så är det lätt att vända.
เพื่อนต่อ อีกอยู่พี่น้อง บ่ให้เฮ็ดอิหยังไว้ ท่าเพราะว่า
Jag har, jag har
Man
พวกยายยาย
ply, jag,
klämmer, klämmer
บัวก็กินมาแล้ว
ja, jag har klyfan har jag där ute.
ยายบัวกับพ่อ ใหญ่ก็กินมาแล้วบัดนี้สิพากัน
Mm.
ไปต่อ
Jag funderar på ifall, eh,
สิไปหาเพื่อน
ifall det funkar med eh, lim.
เอาของไปให้เพื่อนก่อน แต่ว่าพี่ชาย
Nej.
I så fall börjar jag från början.
เรานั่น ให้เราไปเอา
<laughs>
เดี๋ยวเราก็ไปเอา ไอ้ไม้ไปเอาหยังสินะแล้วก็เอาน้ำผึ้งเอานมผึ้งไปให้จังเอาของฝากให้เรา
Då åker lilla kartongen igen.
ประมาณนั้นเนาะ
Jag vet inte om det blir för mycket om man skulle bygga en
อ่ะส่ำ นี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้พาชมพาเบิ่ง
träram runt. Och så häller man eh, tapetlim i.
อันใน สวนในหยังเพิ่นแล้วก็แต่ข้างบนน่ะก็คือเฮาบ่ ขึ้นไปรบกวนลูกดอก
Så att den blir en halv centimeter.
หลานกำลังขึ้นไป
Eller lägger den på en skiva och så lägger på sånt.
นอน อืม ด้านหลังเพิ่นก็กว้างขวางละบ้านเขา
Eh, eh, det finns sånt man kan eh, gjuta ner grejer på en bordsskiva som det är.
กว้างขวางหลังใหญ่ เป็นสองชั้น
Mm, ja, epoxy typ.
Ja.
ระเบียงหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็มีสวนผักสวน
Mm.
Då det blir stabilt också.
อ่าย่อม น้อยนึงอหย่างประมาณเนี่ย
Mm.
แล้วก็มีลงลงลงรถอหย่างเสียพี่น้องส่ำนั้นเนาะคลิปนี้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ จ้า
Nej, jag ska bli lite avbrott där på.